สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาเดินเล่นตอนกลางคืนนะคะ เราก็มาเที่ยวทิ้งท้ายสักนิดนึงก่อนที่รุ่งเช้าเราก็จะได้เดินทางกลับสวิตกันแล้วค่ะ ก็จะจบการท่องเที่ยวในวันหยุดแล้วค่ะ เพราะว่าเรามีวันหยุด 9 วัน แล้วเราก็ได้มาเที่ยวที่ประเทศฝรั่งเศสกัน เดินทางมาโดยรถยนต์นะคะ เป็นรถยนต์ส่วนตัวแล้วก็ขับไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้อย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเราวางตารางวางแผนเอาไว้ว่า สถานที่ที่เราไปเที่ยวใกล้ใกล้แหล่งท่องเที่ยวตรงไหนบ้าง เวลาเราไปจะได้ไม่เสียเที่ยว เหมือนเราไปเที่ยวตรงนี้แล้วก็ได้ไปเที่ยวสถานที่ใกล้เคียงด้วย แต่ละประเทศที่อยู่ตรงโซนยุโรปเนี่ยก็จะเป็นเขตชายแดนที่อยู่ติดติดกัน เราก็สามารถขับรถหรือว่านั่งรถไฟไปอย่างเงี้ยก็จะถึงไวกว่า แต่ว่าถ้าเวลาเราขับรถไปแล้วก็ได้แวะนั่นแวะนี่ อารมณ์จะเหมือนกับเวลาเราเที่ยวตามต่างจังหวัดค่ะ หิวอะไรเราก็สามารถจอดแวะตรงปั๊มได้ แต่ถ้าเวลาเรายังไม่ชินเส้นทางอ่ะก็จะมีหลงทางบ้างนะคะ เที่ยวให้เต็มที่ค่ะ เหมือนพักผ่อนให้เต็มที่ให้สมกับที่เราทำงานเหนื่อยๆแล้วอยากไปพักผ่อนค่ะ เวลาเราทำงานเหนื่อยๆอ่ะถ้าเวลาเรามีวันหยุดเราได้ไปเปิดหูเปิดตาตรงสถานที่ใหม่ๆที่ไม่จำเจเหมือนกับที่เราใช้ชีวิตประจำวันมันก็จะทำให้หัวใจเราฟูนะ ดูตัวเองมีความกระชุ่มกระชวยค่ะ เหมือนเราได้กำลังใจดีๆ หาความสุขให้ตัวเองค่ะ เวลาเราทำงานเหนื่อยๆหนักๆแบบนี้เราก็จะหมั่นหาความสุขให้ตัวเอง เหมือนเป็นรางวัลให้กับร่างกายตัวเองค่ะ คือแล้วแต่ค่ะว่าเราชอบความสุขแบบไหนที่ไม่ได้ไปเบียดเบียนหรือทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนอย่างเงี้ยนั่นก็คือความสุขของเราเนาะถ้าเราไม่หาให้ตัวเองเนาะก็ไม่รู้ว่าใครเขาจะมาหาให้เราค่ะ เพราะว่าความสุขของเราก็มีแค่ตัวเราเท่านั้นแหละค่ะที่รู้ว่าเราต้องการอะไรเนาะเราก็หาให้ตัวเองค่ะ การท่องเที่ยวในครั้งเนี้ยเนาะเราก็มาเที่ยวพักผ่อนหลังคริสต์มาสแล้วหลังคริสต์มาสอ่ะเป็นช่วงที่ผู้คนอ่ะยังจับจ่ายใช้สอยอยู่ เพราะว่ายังอยู่ระหว่างคริสต์มาสกับปีใหม่ พอเรามาท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ที่นักท่องเที่ยวเยอะๆบรรยากาศก็จะคึกคืนสนุกสนานเหมือนมีชีวิตชีวาค่ะ การที่เราได้ออกมาท่องเที่ยวเปิดโลกกว้าง หรือว่ามาดูอะไรหลาย ๆ อย่างอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ชีวิตของเรามีสีสันนะทำให้เราแบบว่าได้เปลี่ยนบรรยากาศได้เรียนรู้อะไรสิ่งใหม่ ๆ ได้เปิดหูเปิดตาค่ะ คือทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ทำให้เราใจฟูค่ะ
สวัสดีค่ะ เราก็มาเดินเล่นที่เมืองสตราสเบิร์กประเทศฝรั่งเศสนะคะ เราก็มาดูไฟ มาดูยามค่ำคืนของเขาอะว่าสวยงามมากแค่ไหนเนาะ เป็นเมืองใหญ่มากๆเลยนะ นักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยนะ เราก็มาเดินเที่ยวตอนกลางวันแล้วนะคะ อันนี้เราก็มาเดินดูเมืองเขายามค่ำคืน นักท่องเที่ยวก็ยังเดินเที่ยวถ่ายรูปเก็บภาพบรรยากาศกันเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แต่ก็มีร้านค้าใหญ่ๆเขาปิดไปแล้ว แต่ก็มีบางร้านที่เขายังเปิดอยู่ ส่วนมากจะเป็นร้านอาหารเครื่องดื่มแล้วก็เป็นมินิมาร์ทค่ะ เอาไว้ให้นักท่องเที่ยวยังได้เดินออกมาจับจ่ายใช้สอยกันอยู่นะคะ แต่ก็ยังคึกคื้นเหมือนเดิมค่ะตอนกลางคืนอ่ะไปเดี๋ยวเราไปเดินชมด้วยกันนะคะ
กดน้ำร้อนให้แป้งค่ะ
สวยนะคะ ดูสิ เดี๋ยวเราก็จะเดินดู เมืองยามค่ำคืน สวยงามมากๆเลย เรามาเดินดูเมืองที่สตราสเบิร์กเมืองสตราสเบิร์กยามค่ำคืนกันนะคะ ตอนกลางวันเราก็ดูไปแล้วเนาะแต่ว่าเราก็มาดูตอนกลางคืนบ้าง ทั้งซอยเลยนะคะ ทั้งแบบว่าซอยเขาจะยาวมากๆ เขาก็จะติดไฟอย่างเงี้ยทั้งซอยเลย เดิน เดินเล่นยามค่ำคืน สวยเนาะ เน้นสีน้ำเงิน สีขาว แล้วก็สีเหลืองออกทองทอง สามสี ไฟที่เขาติดประดับ ถนนหนทาง สวยงามมาก <laughs> สวยมากเลยนะ เดินเข้ามาในซอย เขาก็จะเป็นซอยหลายๆซอย เยอะแล้วก็ใหญ่มาก สวยนะคะ เขาตกแต่งประดับ ตึกแล้วก็บ้านเขาสวยงามมาก ดูซอยนี่ คนนักท่องเที่ยวมาเดินกันยังไม่ขาดสาย ดึกแล้วนะ ดึกละ โอ้ เดินไปตรงไหนก็มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย นั่น สวยมากเลยนะคะเนี่ย ดู ประดับตกแต่งสวยงามมากๆเลยอ่ะ เนี่ย สวยเนาะ เรามาเดิน ที่เรามาเดินเมื่อเช้าเนี่ยที่โบสถ์ค่ะ ตอนกลางคืน จะแตกต่างจากตอนเช้า ตอนเช้าแบบว่าคนแบบเยอะแน่นมากๆ แต่ว่าพอตกตอนกลางคืนอ่ะ ก็จะไม่ค่อยแน่นมากเท่าไหร่ แต่ก็คนก็มากันเยอะมากไม่ขาดสาย ตอนกลางคืนก็จะสวยงามไปอีกแบบนึง เพราะว่ามีไฟนะคะดู สวยงาม สวยงามนะคะ ดูสิ โบสถ์ใหญ่มากเลยนะ ตอนกลางคืนนะคะ สวยเนาะ นี่ สวยมากเลยนะคะ ตอนค่ำนะเนี่ย ผู้คนก็ออกมาเดินกันเต็มไปหมดเลยนะท่องเที่ยวค่ะ ออกมาเดินดู สถานที่ท่องเที่ยวค่ะ สวยงามนะคะ ออกมาเดินชมตึกชมสถานที่ สวยเนาะ นี่ โอ้ยหนาวนะคะ ยังหนาวเลย มือแข็งหมดละ